เอวเมสุตัง อันข้าพระเจ้าคือพระอานนทเถระ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า สาวัตถิยังวิหารติ เชตวันเนอนาถบิณฑิกาสาราเม เสด็จประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นอารามของอนาถบิณฑิกะคฤหบดีใกล้เมืองสาวัตถี ตัดนะโคภควาอามันเตสิภิกขโวติ ในการนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระทันเตติภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา ภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายาภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้ว พาหุลิกตายายานิกตายา